เนื้อหาเพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงฮอยจำที่โขงเจียมนะครับส่วนหลายก็สิหนักไปทางนางเอกเด้อพี่น้องนี่เฮาก็เลยต้องใส่นางเอกที่เป็นมืออาชีพเด้
ค่ะ ป๊าดโถเขินเลยบัดนี้
อีหลีเด้อนี่ เรียกว่าเป็นนางเอกคู่บุญเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเล่นเรื่องอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีกระแสและก็ประสบความสำเร็จในไทยก็เป็นที่ฮู้จักครับบ่ว่าสิเป็นอ้อมกอดเขมราฐมนต์รักธาตุพนม
อืม อา
และก็ฮอยจำที่โขงเจียมนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
นางเอกก็เป็นในเรื่องของการรับเสื้อสายเดี๋ยวต้องมาคุยกันต้องมาบอกกันเนาะเพราะว่ามัน
อืม
อยู่ลาวฝั่งลาวเฮานี่มีบ่จั่งซี้นะ
โอเด จำได้บ่นอคำว่าทำคู่หาสวรรค์พนมมือนั่งเคียงกัน
สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel ตอนนี้น้องเองอยู่ที่กรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แล้วก็จะพามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่าย MV เพลงของพี่เต๋าภูศิลป์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องหลังกันก่อนดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามเด้อว่าจะเป็นเพลงใดนั่น บ่แน่ใจเนาะว่าคลิปนี้กับเพลงอะไรสิปล่อยก่อนกัน <laughs>
ຮັບບົດເປັນຫຍັງມື້ນີ້
มื้อนี้รับบทเป็นผู้สาวเนาะที่แบบ ต้องได้จากลาจากพระเอกเนาะ ชีวิตโอ้ยเนาะบ่เคยสมหวังในความรักจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย อยากไปเบิ่งกัน มักบรรยากาศอยู่นี่แหละ รู้สึกว่าแบบร่มรื่นสบายตา อยากมีดินกว้างๆแบบนี้เด้เนาะ บ่อนนี้ก็ถือว่าเป็นอาณาจักรการถ่ายหนังถ่ายละครเลยเนาะ อยู่นี่ก็จะมีเรือนโบราณ เรือนทันสมัยเนาะ แล้วก็จะมีพื้นที่กว้างขวางเนาะ แบบใช้ถ่ายทำหนังได้หลายเรื่องหลายบ่อนเลยแหละเนาะ หลายเรื่องเลยแหละ ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง location ของเราดีกว่าเนาะว่าจะอยู่ไส บรรยากาศจะเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่
ໂອ້ ລົດຫຼາຍແຮງມື້ນີ້
กระเป๋าเดินทางได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะพาไหว้เนาะ ไหว้เจ้าถิ่นเจ้าฐาน ครอบครัวเพิ่นเนาะ เพราะว่าเราจะมาใช้สถานที่นี้เราต้องได้นะครอบเพิ่นก่อนเด้เนาะ นี่ก็จะเป็นทรงเรือนโบราณ
ໂອ້ ລົດຫຼາຍແຮງ
หลายแห่งเลยเด้อ มักเด้ มักแบบนี้นะ รู้สึกคือได้กลับบ้าน <laughs>
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่กับคุณน้อง พุดทะสอนนะครับ
ค่ะ
ครับเป็นจั่งใดเดินทางเมื่อยบ่
บ่เมื่อยค่ะนอนแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว
บ่ บ่ นอนเต็มอิ่มบ่
เต็มอิ่มค่ะ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
อ่า
พระเอกจะเป็นหล่อ
รอบ่
หล่อแฮง อยากถามเพิ่นอยู่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือสตาฟอายุแท้ คือคน20กว่าปีคือเก่าแหม
<laughs> เออก็คือเก่าล่ะทั้งนางเอกทั้งพระเอกเนาะ
ดี
เออคู่ขวัญเหมือนเดิม
ຝາກຕິດຕາມ
เออ
ເດີ້
โอเค
ທີ່ຈິງນະພີ່ເຕົານະເປັນອ້າຍເດ້ ແຕ່ວ່າເບິ່ງໄປເບິ່ງມານີ້ຄືຜູ້ສາວເຖົ້າກັບຜູ້ບ່າວນ້ອຍແໝ
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນເປັນຈັງຫວັດອີ່ຫຍັງອ້າຍ ບ່ອນເຮົາຢູ່ນີ້
ปทุมธานี
ปทุมธานี
ธานีครับ ตรงนี้จะเป็นโลที่เขาใช้ถ่ายละคร ของ 3579ช่องหลัก
อ๋อ มาใช้ที่นี่
ใช่ครับละคร เดี๋ยวนี้เขาจะเซตที่นี่หมดแล้วแต่ก่อนอ่ะมันต้องไปโลจริงเด้ แบบแม่น้ำโขงหรือว่าอะไรก็ต้องไปจริงหรือว่าไปกระท่อมระเบิดภูเขาเผากระท่อมน่ะต้องไปแบบจริงๆแต่
ของแท้เลย
ใช่แต่ว่าทุกอย่างตอนเนี้ยคือจะมีสตูดิโอเป็นพื้นที่ในการเซต
อ๋อ
ฉากเนี่ยอย่างเนี้ยบ้านๆฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมบ้านสมัยเก่าหรือว่าอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
เขาสิเซตไว้เบิดเลยสถานีตำรวจมีเบิด
อ๋ออยู่นี่น่ะอันนี้เป็นพื้นที่บริเวณของ
แม่น พื้นที่ area ที่เขาให้พื้นที่เช่าในการถ่าย
อ๋อ
สถานีตำรวจยุค90น่ะยุคเก่าๆน่ะโรงพยาบาลอะไรเงี้ยมีหมด
อ๋อบ่จำเป็นต้องไปโลจริงแล้วเนาะบัดนี้แต่ว่าเพิ่น
แม่นครับ
set up มาอยู่บ่นี้ก็คือของจริงเลย
ใช่เพิ่นเอามาอยู่นี่เลยครับ
ที่ต้องได้เดินทางไปต่างจังหวัด
ตะกี้ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดครับทุ่งนาแต่เดี๋ยวเนี้ยถ่ายทุ่งนาก็อยู่ นครนายก
ค่ะ
ปทุมภูเขาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้นเขาใหญ่นิดหน่อย ใช่
นี่ สะดวกสบาย
สะดวกสบายครับ
<laughs>
ມັກໂລເຄຊັນແບບນີ້ ງາມ
เออ
ແບບນະ ມີເຮືອນຫຼາຍຫຼັງຫຼາຍແບບພ້ອມເດ້ ຄືອ້າຍເພິ່ນວ່າເນາະ ແລ້ວກະນີ້ໆເຫັນໜອງຈັ່ງຊີ້ນະ ເພິ່ນລ້ຽງປາພ້ອມເດ້ນີ້ ມີປາພ້ອມ ຄວາມຝັນຢາກມີພື້ນທີ່ຈັກ100 ໄຮ່ ຂຸດໜອງປາ ລ້ຽງເປັດ ລ້ຽງໄກ່ ລ້ຽງງົວ ແລ້ວກະມີບ້ານໂບລານ ແລ້ວກະບ້ານໂມເດີນໃນຮົ້ວດຽວກັນ ມີຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍໆ ລ້ຽງນົກ ໄວ້ຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງຍາມມື້ເຊົ້າ ແລ້ວກໍມີຈັກຕັດຫຍ້າອັນໜຶ່ງເນາະ ເອົາໄວ້ຕັດຫຍ້າ <laughs> ປະ ຕອນນີ້ພີ່ເຕົາກະແລ້ວໄປແລ້ວຊີນໜຶ່ງເນາະ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປຫາພີ່ເຕົາກັນດີກວ່າ
สวยแววสวยแวว
สวยอยู่บ่เอื้อย
สวยแล้วค่ะ
สบายดีอันนี้ก็คือพี่ฝนนะคะทุกคน
สบายดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้ตื่นกี่โมงคะ
ตีห้า
ตี 5 ค่ะ
ตีห้าตีห้านี่มานั่งรอแล้วนะคะตี 4:30ตื่น <chuckles> น้ำท่วมด้วยวันนี้ฝนตกแถวบ้านกว่าจะไปถึง
โอ้ แม่นๆก่อนตอนเราออกมาก็ฝนตกคือกันเนาะ
ใช่ๆๆแต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงแล้วค่ะ
ฟ้าเป็นใจเนาะ ฟ้าเปิดนะ ไปเดี๋ยวหาพี่เต๋านะคะ
พาไปหา
สบายดี
สบายดี โอ้
โอ๊ยเนาะ
ครับ
ดีใจหลายที่ว่าได้มาถ่าย MV กับพี่เต๋าอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
โอ๊ยเนาะเอิ้นอ้ายว่าซั่นหากรู้สึกเขินๆนะรู้สึกว่าผู้สาวเฒ่ากับผู้บ่าวน้อย
สบายดี ไม่ บ่เลย บ่เลย อุ๊ย ต้องบอกว่าขอบใจน้องหลาย ๆ ที่มาเล่น MV ให้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ 3 เนาะ เป็นผลงานที่
โดยอ้าย
3 ที่เราได้มีโอกาสเฮ็ดงานร่วมกัน
แม่น
ครับ เป็นจั่งใด รู้สึกจั่งใด
โอ๊ย รู้สึกดีใจหลายเนาะที่แบบ อุ๊ย ได้มาร่วมงานกับพี่เต๋าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ຮູ້ສຶກວ່າຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດກໍໄດ້ໃຫ້ຕົວເອງຈ່ອຍລົງໃຫ້ໄວທີ່ສຸ ด
<chuckles> บ่เป็นหยังเลย
ตาย
อุ๊ยแต่ว่าพุงงามขึ้นอันนี้จริงๆนะทุกคนคือน้องสวยขึ้นมากจริงนะ
อีหลีบ่ อืมต้องขอขอบคุณช่างแต่งหน้าค่ะ
โอ๊ยแม่นบ่สวยอีหลีสวยอีหลี
<chuckles> ถามพี่เต๋าหน่อยหนึ่งได้บ่คะเฮ็ดจั่งใดให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบนะคือสาวปลายคือเก่านี่นะพี่เต๋า
ครับ สาวไปคือเก่าแม่นหวา
ช่วยแนะนำน้องแหน่น้องอยากรู้สึกว่า stop อายุที่20ปลายคือพี่เต๋านี่นะ
แม่นหวาโอ๊ย
ดูแลตัวเองจั่งใดคะ
อีหลีแล้วก็ออกกำลังกายครับออกกำลังกายก็คือแล่นแล่นวิ่ง
อื
วิ่งแล้วก็กินอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับนี่มันอาจจะเป็นคำตอบดาราจ๋าเลยนะอาจจะเป็นคำตอบดาราแบบว่าอุ๊ยผู้ใดก็ว่าได้แต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะครับกินอาหารที่เป็นประโยชน์ดื่มน้ำน้ำเปล่าน้ำล้าๆเรานี่แหละ
ม ค่ะ
กินน้ำให้มันหลายๆน้ำเปล่าเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำดื่มก็คือน้ำดื่มน้ำแร่ก็คือน้ำแร่เราต้องสลับกันนะเข้าใจบ่เข้าใจบ่น้ำแร่ก็คือน้ำแร่เราก็กินหลายบ่ได้เดี๋ยวแร่ธาตุมันก็สิหลายเกิน
อา อ๋อ
หลายโพดเราก็ต้องสลับน้ำดื่มอิหยังประมาณเนี้ยครับสำหรับตัวอ้ายเดะแต่กับคนอื่นก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนก็สิมีร่างกายที่แตกต่างกันออกไปแม่นบ่ล่ะ
ปนๆกัน เออ แม่นค่ะ
แม่นครับผม
เนาะอยากถามเรื่องพี่เต๋าแบบนั้นเลยเนาะเนื้อหาแล้วก็บทละครนี่ประมาณใด
อา
แล้วก็เพลงเนื้อในประมาณใด
โดยเนื้อหาเพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงฮอยจำที่โขงเจียมนะครับส่วนหลายก็สิหนักไปทางนางเอกเด้อพี่น้องนี่เราก็เลยต้องใช้นางเอกที่เป็นมืออาชีพเดะ
ค่ะ ป๊าดโถเขินเลยบัดนี้
เอออีหลีเดะนี่
<chuckles>
เรียกว่าเป็นนางเอกคู่บุญเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเล่นเล่นเรื่องอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีกระแสแล้วก็ประสบความสำเร็จในไทยก็เป็นที่รู้จักครับบ่ว่าสิเป็นอ้อมกอดเขมราฐมนต์รักธาตุพนม
อืม อา
แล้วก็ฮอยจำที่โขงเจียมนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
นางเอกก็เป็นในเรื่องของการรับเชื้อสายเดี๋ยวต้องมาคุยกันต้องมาบอกกันเนาะเพราะว่ามัน
อืม
อยู่ลาวฝั่งลาวเรานี่มีบ่จั่งซี้นะคือรับเชื้อสายหมายถึงว่าผีฟ้า
อา
ผีฟ้าผีแถนผีไทผีบรรพบุรุษเพื่อที่สิมาปัวคนมารักษาคนไข้คนเจ็บคนป่วยซึ่งก็เป็นเหมือนเป็นพิธีการรักษาของคนอีสานแต่กี้คนบ้านเราแต่กี้อยู่ฝั่งลาวมีบ่
มีอยู่อ้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่แน่ใจว่ายังมีอีกอยู่บ่แต่ว่าก็คุ้นๆหูว่าแบบ
อืม แม่นหวา โดย
ยังมีการรักษาแบบพื้นบ้านแบบพี่เต๋าว่า
พื้นบ้านโดยซึ่งบทนี้ก็รับบทโดยน้องพุดทะสอนครับเป็นคนรักษาแล้วก็ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษจากแม่ใหญ่แม่ตู้จั่งซี้นะ
ค่ะ แม่ตู้ <chuckles>
เดี๋ยวท่าเบิ่งว่าสิเป็นบทบาทจั่งใดพี่น้องแต่ว่าอันนี้แค่ได้เว้าก็ขนลุกแล้วเดะเออมันก็จะมีความแบบ miracle อยู่แต่ว่าเราก็จะทำให้มันเป็นประเพณีที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นสิ่งที่แบบความเชื่อก็แล้วกันเนาะคือจั่งเราผูกแขนจั่งซี้
อืม
เออเหมือนเป็นการแบบสร้างกำลังใจให้กับเจ้าของเองเนาะเป็นจั่งใดย้านบ่
ບໍ່ຢ້ານ ແຕ່ວ່າກັງວົນເລື່ອງໜຶ່ງ
เรื่องใด
ຄືມືນ້ອງແຂງແຮງ ນີ້
อุ้ยบ่ได้ลำเฮาก็แบบว่าเป็นตามสไตล์เลย
อ่า
เออ
ปัวไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว <laughs> ถ้าเบิ่งเนาะว่าออกมาจะเป็นจั่งใดเนาะคันว่าแนวใดก็ฝากพี่เต๋าซอยสอนเอาน้องแหน่เด้อ
ปัวไปเลยปัวไปพี่น้อง ครับ โดย โดย โดยโดยขอบใจ
นี่ โดยฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ฉากแรกประเดิมด้วยการหนีป๊าผู้บ่าวโลด
วันนี้ตื่นกี่โมงจ๊ะ
วันนี้ตื่นตี 5ค่ะ มาถึงกองก็ประมาณ7 โมง 7 โมงเช้าถูกบ่คะ7 โมงเช้า
แต่เช้าเลย
แม่นค่ะบ่ได้ตื่นเช้าโดนละเดะ <laughs> เนาะขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ๊ยโดนแฮงเนาะบ่ได้มาปะมาพ้อกับพี่เต๋าภูศิลป์เนาะแล้วก็มาถ่าย MV กันอีกครั้งเนาะครั้งล่าสุดก็โอ๊ย2 ปีแล้วเดะ2-3 ปี
อันนี้รออะไรจ๊ะ
อันนี้รอเข้าฉากค่ะพี่เกียมหนีปะผู้บ่าว
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคือด้านหลังเขาเจ้ากำลังแบบเซตฉากเกียมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นจั่งใดได้ฟังเพลงครั้งแรก
ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของพี่เต๋าเลยเดะเพราะว่าที่ผ่านมาก็แบบฟ้อนใส่กันนะอันนี้จะเป็นแนวแบบซึ้งๆเนาะ
โศกๆหน่อยหนึ่ง
เศร้าๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูไม่ได้แต่งหน้า
ชื่อหยังน้อ โอ้งามเดะบ่แต่ง
ชื่อเวิร์คค่ะ
วันนี้ทำหน้าที่อะไรคะ
วันนี้เป็นแบบว่าถ่ายคลิปเบื้องหลังค่ะเป็นเด็กฝึกงาน
โอ้โฮเนาะคิดว่าแบบนางเอกเดะนี่
โอ้ยเขินเลย
เคย เคยถ่ายอะไรไหมคะเป็นนางเอก
เคยอยู่ค่ะแต่ว่า
ผลงานอะไรคะ
สัปเหร่อ
อาเล่นบทอะไรเป็นบท
ค่ะ เป็นน้องสาวใบข้าวค่ะ
โอเคสวยเด้อ ตรงพุ่มไม้เลย
เออคราวนี้อย่างนี้พี่เล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ
มันสั้นนะไม่ใช่ละครยาวๆมันก็เลยเข้าใจยากนิดนึงก็คือตอนฉากเนี้ยนะฉากเนี้ยเรายายเราอะให้รับขันที่จะต้องไปเป็นหมอเหยาหมอเหยาก็พี่ตีความเอาเป็นภาษาไทยก็ประมาณหมอผี
ค่ะรับขัน ค่ะ อืม
คนทรงเจ้าอะไรอะไรลักษณะนี้นะแต่ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ เข้าใจค่ะ
<laughs> โอเค
นางเทียมรักษาคนต่อประมาณนี้บ่คะอ๋อ
อ่าใช่ประมาณอย่างนั้น คราวนี้เราอะมีความรักกับเต๋าแล้วเราก็เลยไม่ ไม่อยากจากไปอ่ะแต่ว่าโดยหน้าที่โดยไอ้พวกอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะมีข้อมูลว่าเขารับโดยการสืบทอดนะเหมือนแบบว่าเป็น ต้องรับต่อช่วงต่อช่วงจาก พี่ป้านะอายายมาหลานหลานมาอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะ นัดกันไว้วันนี้นัดกันไว้แต่ว่าเราจะต้องไปรับเหยาเราก็เลยไม่กล้าบอกเขาคือหนึ่งคือกลัว เขาจะอายว่าชาวบ้านเขาจะนินทาว่ามีเมียเป็นหมอผีเป็นคนทรงจ้าอะไรลักษณะนั้นก็เลยไม่อยากบอกเขาก็หนีไปเฉยๆหนีจากเขาไป แม่มอย่ารีบไปน้องเขายังไม่ไปใจเย็นๆ
ไอ้ก๊อฟมันดึงผมอีก
โอเคประมาณนี้นะของเราประมาณนี้
ฉากแรกเป็นไงคะ ฉากแรกเป็นอะไรฉากแรกก็ให้เลย
ฉากแรกซีนอารมณ์มาเลย เฮ็ดดีที่สุด เดี๋ยวเบิ่งเนาะว่าออกมาสิเป็นแนวใด
เอมมี่ซับตรงนี้หน่อยนะตรงหน้าผากอ่ะ
ดูผมดูอะไร เอามาข้างหนึ่ง แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะครับ
ฉากแรก
ไม่รู้จะได้หรือไม่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า น้ำตายังคลอเป้าอยู่เลย
ฉากแรกผ่านได้ด้วยดีฮะ
คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี <laughs> เห็นผู้กำกับเพิ่นบอกว่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นี่ได้ไหมคะเนี่ย เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะผลงานออกมาเป็นจั่งใดคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อแต่ว่าแบบตั้งใจสุดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้ย ไปเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อ ต่อมาตอนที่สอง สุด นี้เลย
เอามาลูก เต๋าเอ้ย ครับผมเต๋า action เต๋าก็รดน้ำต้นไม้อยู่ไกลมา ไอ้เจ้าน้องลูก เริ่ม
เขาก็ถ่ายตรงนี้แล้วเราก็ไปยืนตรงนี้เขาจะถ่ายแหละ
เออต้องเป็นปูสวยกว่า
ใช่
ปู
จ้ะ ยูทูบเบอร์เยอะมาก
ช่วงนี้ in love นะสาวนะ
ครับผม
เข้ามานี่ พูดภาษาบ้านกันเลยนะลูกนะ น้ำจ้าเอาน้ำมาให้นะน้ำจ้า เต๋าไม่รับก็หยุดรถนะลูกแล้วบอกว่า ป้อนหน่อยสิ พี่มาไว้ไปนะ ป้อนหน่อยสิเอาพี่เต๋าก็มีมือไง
กินกับพี่เต๋าก็มีมือ
เต๋าก็เลยยกของมือตอนนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ผมมีแล้ว
ป้อนหน่อยจ้า ได้ เราก็เลย มันอาจจะ เช็ดด้วยอะไรก็ว่าไปแล้วก็คุยกันอยู่อย่างนี้ก็หันมาคุยกันอย่างนี้นะ อยู่ในร่มนะลูกนะนะประมาณนี้ที่เหลือเราต้องทำความสัมพันธ์กันเองนะ
โอเคได้ด้วยนะพี่
เริ่มเก่งแล้วนะ
ไม่สูงใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม
ผมก็เก่งฝากนักแสดงหน้าใหม่เลยนะครับ
ประมาณนี้ลูกประมาณนี้รัดกัน
ปิด
Action
ก็ว่างแล้ว
ป้อนกันได้ไหม
ไม่ใช่นะเนี่ย เอาอยู่แน่นี่มันเปื้อนเนี่ย เส้นให้แน่ อุ้ยเส้นบ่ได้มันต้อง รดน้ำต้นไม้ เร็วเส้นให้แน่เร็ว ของพี่ซบเนี่ย
อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศดีมากเลยค่ะ เรือไหลเหงื่อไหล
เหงื่อไหลไข่ย่อย
เหงื่อไหลไข่ย่อยเลยหลังเปียกแล้วทางนี้ก็ได้
อากาศดีครับวันนี้
เช้าที่สดใสกับแดดที่เปรี้ยงป้าง
กับแดดที่เปรี้ยงป้าง ถ้าใจเราเย็นแดดที่เห็นก็คือหิมะ
มีพัดลม
แต่มีพัดลม แดดที่เห็นนั่นคือหิมะ หิโมะเอ้ยหิมะ
ไปละกล้องคว่ำอยู่อ่ะ
มันมีนะผู้ประกาศข่าวนี่แหละ
อ๋อหลุดพูดเหรอ
ฮีโมะตกเอ้ยหิมะ
นี่ช่างแต่งหน้าคิวทอง แต่งหน้าให้คนอื่นแต่ยังไม่ได้แต่งหน้าเจ้าของ
แรงมาก
เจ้าที่แรงได้เห็นบอนี่เห็นนี่เกิดอุบัติเหตุดิ เจ้าที่แรงดิ
เจ้าที่
พามาเบิ่งเนาะนี่
มันไม่ได้มีตรงนี้เลยนะเราเก็บ
เมื่อกี้นี้ก็เจ้าก็ไปเก็บดอกจำปามา
จำปาบ่
โดย
เป็นห้องจำปา
แมนภาษาลาวเรียกว่าดอกจำปา
เอื้อยทาง บ้านเอื้อยเอิ้นดอกหยังคะ
ลีลาวดี
อื
ลีลาวดี
ม
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีไอ้ฮักจากใจ
อ่
นั่นแหละ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าใหม่
า
เออเออเออละ
อันนี้จะเป็นชุดอุบลแม่นบ่
ใช่ค่ะชุดอุบล
อ่าชุดอุบล
ชุดอุบล
ฮักกันเด้ออ้ายเด้อฮักกันเด้ออ้ายเด้อ
เออเลิศเลยฮักกันนะไอ้เนาะเย็นดีแท้
เย็นขนาด เย็นเย็นดีแต้บ่
เย็นดีแท้คนเหนือคนเหนือ
อ่าผมเป็นเจ้าบ่
เจ้า
เออเจ้า
คนเหนือเจ้า
เอ้ยเป็นคนที่ไหนเจ้า
แม่สอดเจ้า
แม่สอด
แม่สอดนี่จังหวัดอหย่าง
จังหวัดตากเจ้าภาคเหนือ
ตราด
จังหวัดตาก
ตราดต้องมี ต้องมีตัวรอไหม
มอมบอกค่ะ
ตาก อ๋อ
ตรอเป็นทะเลเจ้า
เจ้าเจ้า
ตราดอันนี้ตาก
อ๋อ
ตากแดด
<laughs> ตากแดดอ๋อตากจังหวัดตาก
ตากแดดเลย
ที่นั่นมีอย่าง เที่ยวว่าจะไหนคะ
น้ำตกทีลอซู
น้ำตกเรือ
อันพระเจ้าตากสินอย่างนั้นแม่นบอก
แม่
อ๋อ
พระเจ้าตาก น้ำตก
น้ำตกเรือซูอันดับ7ของโลกเนาะ เจ้า
ไม่อยากไป
ต้องไป
ไปหน้าห้อนเนาะน้ำตกไปหน้าห้อนเนาะ
หน้าฮ้อนเป็นหน้าหนาว หน้าฝนห้ามไปเนาะ มาเข้ามาได้เข้าน้ำตกก็ได้
เอ้ยนะเพิ่นขี้ดื้อเด้อนี่ขี้ดื้อเพิ่นแลนล้ม
นี่คือ
แลนแลน
แล่นวิ่งเหรอไม่ใช่
แลนล้มบ่
นางเอกแลนเจ้า
นางเอกแลน
แลนแลน
ครับแล้วยกขึ้นมาเป็นไงลูก
ไม่เห็นนะพี่
คราวนี้เราแต่งพื้นเราหน่อยให้มันสวยๆหน่อยดอกไม้เขาไปเติม
รู้สึกเป็นคนสำคัญเนาะ บ่ได้มาเล่น MV เพลงแบบซี่2 ปีแล้วเนาะกลับมาอีกครั้งรู้สึกว่าคือเริ่มใหม่
อันนี้ชุดที่ใส่เป็นชุดจังหวัดได้นี่
เพิ่นบอกว่าเป็นชุดของสาวอุบลนะพี่น้องเนาะ
สาวอุบล
แม่ ชุดผ้าซิ่นลายครามลวดลายเป็นของอุบลเพิ่นบอกว่า ได้ดูแบบนี้ มีแค่เบียงนำเด้ พักกล่องแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเนาะว่าพักเที่ยงนี่มีหยังกินแน่นำน้องมาเลย
ตีนเลยครับ
ອູ້ ເຂົ້າ ອໍ ມັນຈະເປັນເມນູເສັ້ນໆ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເມນູຫຍັງ.
น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว
อะไรบ้างเอ่ย
พี่อยู่เวียงจันทน์มาสักพักหนึ่ง
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ พี่เคยทานใช่ไหมคะ เฝอเคยทานยังคะ
เคยแล้ว
อร่อยบ่
อร่อย
นัวแม่นบ่
นัว
<laughs> อันนี้ก็นัว
สอง
อ๋อ ครบ
เติมผักเลยลูก
ปรุงได้ทุกอย่างเลยบ่
ได้ทุกอย่างเลย ตะเกียบอยู่นี่เด้อ
โอ้ ไม่คิดทูเนาะ
ไม่ทู ไม่ทู ไม่ทูอยู่ในกล่องเด้อ เอาเส้นอะไร
มีเส้นอะไรครับ
เส้นเล็กกับเส้นหมี่
เอาเส้นใหญ่
ไม่เคยพลาดจริง
เน้นไหม
เน้นเลย
เน้น เน้นนี่ใช่ไหม
ไม่ต้องถามหรอก มีเส้นเดียว
มีสองน้ำ
ที่นี่ อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรคะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไก่ตุ๋นจ้า
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเข้มข้นเลย
เอาหนูเอาเลือดไหม
เอาค่ะ เติมเลือด เยอะค่ะ
ต้องจับขอบนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
จับขอบ
จับขอบเลยเนาะ เดี๋ยว กินข้าวเด้อ
จ้า
แซ่บ หอม หอมดีเนาะ หอมเครื่องตุ๋น ขาไก่ ຕ້ອງໄດ້ຄ່ອຍໆກິນນະ ເພາະວ່ານຸ່ງເສື້ອສີຂາວ ຢ້ານຊຸດເປື້ອນ.
ตอนนี้นายก
ດຽວຂໍຕົວເຕີມພະລັງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເດີ ແລ້ວເຈີກັນ ບາຍບາຍ.
ສົມມຸດລອງລຳວົງ ລຳວົງ ແມ່ນັ່ງສັນໄດ້ເລີຍ. ຄິວ
คิว ลุกขึ้น
ยังไง เหมือนเขาร่างทรงเข้าจริงๆใช่ไหม ขนลุก บรรยากาศด้วยอะไรต่างๆ บรรยากาศ อากาศ สภาพแวดล้อม
ใช่
เป๊ะทุกอย่าง
อุ้ย ลมพัดจนตีมา รู้สึกว่าแบบ ตึงอะนะ ขนหนาวลุก ท่าก็บ่ได้ซ้อมบ่ได้หยังมาอีก <laughs> อุ้ย ว่ามาลมวอยๆ อุ้ย ขนหนาวลุก
จำได้บ่น้อคำ วัดถ้ำคูหาสวรรค์